สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ยุคสมัยนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยถูกพัฒนาก้าวล้ำหน้าไปและมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านเทคโนโลยีเร็วมากนะครับนับตั้งแต่ประมาณสักช่วง1ศตวรรษที่ผ่านมานะตั้งแต่เริ่มมีคอมพิวเตอร์นะก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆนะครับในการดำเนินชีวิต นะแม้แต่ตัวคอมพิวเตอร์เองนะก็เปลี่ยนมาหลากหลายรูปแบบนะรวมถึงพวกโทรศัพท์มือถือทั้งหลายก็มีการเปลี่ยนแปลงมานะจนทุกวันนี้เป็นสมาร์ทโฟนจนอีกหน่อยก็จะเข้าสู่เมตาเวิร์สนะครับนะเข้าสู่ลักษณะโลกเสมือนจริงนะเราก็จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้นะจึงดูเหมือนว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะเป็นสรณะนะเป็นที่พึ่งของคนยุคใหม่ซะแล้ว นะเพราะว่าเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งจับต้องได้นะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็บอกว่าต้องระมัดระวัง เรื่องของโลกซ้อนโลกนะเหมือนกับเรื่องแมทริกซ์นั่นเองคือโลกซ้อนโลกเข้าไป ทำให้คนที่หลงอยู่แล้วยิ่งหลงหนักเข้าไปใหญ่ นะก็เป็น ความเสียดายนะของการพลาดโอกาส ที่เกิดมาเป็นชาวพุทธนะแล้วก็มีโอกาสพบพุทธศาสนานะครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์นะครับและเทคโนโลยีเนี่ยจะสามารถพิสูจน์ นะครับหรือเปลี่ยนแปลงความจริงในอริยสัจ4ได้หรือไม่นะหลายคนสงสัย หลายคนพยายามจะพูดพุทธศาสนาเนี่ยเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็พยายามจะ อธิบายว่าจริงๆแล้วพุทธศาสนาเนี่ยกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะซึ่งอาจจะบอกว่าผมพูดผิดพลาดไปก็ได้นะเพราะว่า พุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันในหลักการคิดบางประการ นะเช่นหลักของการใช้เหตุผล การใช้เหตุปัจจัยนะเหมือนเราพูดถึงวิทยาศาสตร์เนี่ยนะถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์มาจะรู้ว่ามันจะมีตัวแปร นะแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าตัวแปรนี้ก็คือเหตุปัจจัยนะคล้ายๆกับในพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนวิทยาศาสตร์เราต้องเข้าใจว่าเหตุปัจจัยหรือตัวแปรอะไร นะที่มันมีความโยงใยสัมพันธ์กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เนี่ยถ้าเกิดใครต้องการเรียนวิทยาศาสตร์เก่งๆนะรู้เข้าใจวิทยาศาสตร์เก่งๆนะหรือว่ารู้เข้าใจวิศวกรรมศาสตร์เก่งๆนะอย่างเรื่องของทฤษฎีทางไฟฟ้า นะทฤษฎีทางกลศาสตร์ ทฤษฎีทางเทอร์โมไดนามิก นะทฤษฎีต่างๆนะ ต้องบอกว่า ก็คือต้องเข้าใจตัวแปรนั่นเอง คือเข้าใจเหตุปัจจัย ว่าอะไรสัมพันธ์กับอะไร อะไรเป็นตัวแปรต้น นะอะไรเป็นตัวแปรตาม เมื่อตัวแปรต้นเปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลกับตัวแปรตามอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเชิงเหตุผลอย่างเงี้ย นะความสัมพันธ์แบบเนี้ยเราจะเรียนวิทยาศาสตร์เก่ง มันคนที่เรียนวิทยาศาสตร์เก่งเนี่ยนะถ้าไปศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะทึ่งในพุทธศาสนานะครับว่าเอ๊ะทำไมสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ย นะปฏิเสธไม่ได้ อย่างเช่นกฎไตรลักษณ์อย่างเงี้ยนะความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไป มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป แม้แต่วิทยาศาสตร์นะกฎทั้งหลายที่ผมพูดไปแล้วกฎทางไฟฟ้า นะกฎทางด้านกลศาสตร์นะกฎทางด้าน ฟิสิกส์ต่างๆกฎทางเคมี นะกฎทางเทอร์โมไดนามิกเนี่ยมันก็ตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ นะความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน การบีบอัดของเหตุปัจจัยนะคล้ายๆวิทยาศาสตร์นะถ้าใครที่เรียนวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมีโอกาสศึกษาในพุทธศาสนา นะมีโอกาสคิด พิจารณาในพุทธศาสนาเนี่ยจะทึ่ง นะเช่นครั้งหนึ่งเนี่ย นะที่ไอน์สไตน์นะครับนักฟิสิกส์ในระดับโลกนะที่เก่งมากนะก็ยังพูดถึงพุทธศาสนาว่าเป็นศาสนาที่ เป็นศาสนาสากลหรือเป็นศาสนาที่น่าจะเหมาะกับวิทยาศาสตร์มากที่สุดนะในมุมมองของไอน์สไตน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมาชวนคุยไงครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยจะสามารถพิสูจน์ หรือเปลี่ยนแปลงความจริงในอริยสัจ4ได้หรือไม่นะทุกวันนี้โอ้โห มีแต่คนนะใช้ดิจิตอลใช้เทคโนโลยีนะใช้ควอนตัมใช่ไหมเพราะทุกวันนี้นะเราก็มีควอนตัมคอมพิวเตอร์ละมี quantum computing นะสามารถสร้าง นะการสื่อสารนะผ่านสัญญาณต่างๆนะครับได้อย่างรวดเร็วได้อย่างกว้างขวางได้อย่างมากมายใช่ไหม นะจนหลายคนเนี่ยเชื่อว่านะว่าวิทยาศาสตร์นะเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้าไปพิสูจน์ นะความจริงในพุทธศาสนา นะหลายคนเชื่อแบบนั้นนะเชื่อเรื่องของควอนตัมเชื่อเรื่องของโลกมิติหลายมิติ จนเหมือนจินตนาการไปนะแต่ผมจะบอกเลยว่าไม่ได้นะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยจะสามารถพิสูจน์หรือเปลี่ยนแปลงความจริงในอริยสัจสี่ได้หรือไม่ไม่ได้นะ ใครที่มีความเชื่อผิดๆแบบนี้นะเชื่อว่าควอนตัมนะฟิสิกส์เชื่อว่า พวกนี้นะอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์นะละเอียดเข้าไปไม่มีทางเข้าถึงอริยสัจสี่ในพุทธศาสนาได้ นั่นคือเหตุผลทำไมผมถึงบอกว่าผมเคยพูดผิดเหมือนกันนะว่า เราจะพยายามอธิบายพุทธศาสนาในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกวิทยาศาสตร์ไปไม่ถึง วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยไปไม่ถึงนะควอนตัมทั้งหลายก็ไปไม่ถึง นะครับในอริยสัจสี่ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้นะทำไมถึงพูดเช่นนั้นครับ เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยสมัยพุทธกาลก็ไม่มีหรอกนะพวกวิทยาศาสตร์เครื่องไม้เครื่องมือเช่นนี้ไม่มีหรอกนะต้องใช้จิต จิตดูจิต จิตรู้จิต นะก็หมายถึงการฝึกฝนเจริญสติภาวนานั่นเอง นะการเดินในวิถีแห่งอริยมรรคมีองค์8ประการนั่นเองนะการทำสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง ก็คือการใช้ศีลสมาธิปัญญา นะในการฝึกฝนอบรมจิต ให้จิตมันรู้มันเห็นตามที่มันเป็นจริงในกฎไตรลักษณ์ ให้รู้เห็นนะความเป็นจริงของร่างกายและจิตใจนี่แหละ นะว่ามันทำงานอย่างไรนะมันอิงอาศัยการเกิด แล้วก็เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปอย่างไรตามกฎไตรลักษณ์ นะเพราะฉะนั้น การที่จะรู้ในอริยสัจ4เนี่ยมันใช้จิตรู้ นะไม่ได้ใช้สมองรู้นะใช้จิตรู้ก็คือต้องอบรมจิต ให้มันอยู่ที่ปัจจุบันนะอยู่ในสติ แล้ว ให้จิตมันเห็น นะมันเกิดปัญญานะขึ้นในจิตนั่นแหละให้เห็นกฎไตรลักษณ์นะเห็น กฎที่เรียกว่าสากลจักรวาล นะมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเร็วมาก นะถึงบอกว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย นะจะสามารถพิสูจน์หรือเปลี่ยนแปลงความจริงในอริยสัจสี่ได้หรือไม่ เรื่องของคู่ความจริงเหตุผลทุกข์สมุทัย นะครับแล้วก็คู่นิโรธกับมรรค นะเพราะฉะนั้น เราจะเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปพิสูจน์เนี่ยมันไม่ได้ไม่มีทางนะโลกจะพัฒนาไปแค่ไหนจะไปไกลแค่ไหนจะละเอียดแค่ไหนเนี่ย นะไม่มีอะไรละเอียดไปกว่าจิตนะจิตที่มันรู้นี่แหละนะเพราะฉะนั้น ถ้าต้องการจะรู้ในอริยสัจสี่เนี่ยนะต้องฝึกที่จิตอย่างเดียวนะใช้วิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการอย่างเดียว ศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกยุคนี้ก็พูดถึงว่าน่าเสียดายที่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปก้าวไกล นะถ้าเกิดคนที่ศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจริงๆก็จะรู้สึกว่าประหลาด คือยิ่งเข้าไป หาความจริงในทางวิทยาศาสตร์ในทางเทคโนโลยีเข้าไปในควอนตัมคอมพิวเตอร์ก็จะทึ่งมากว่าเอ๊ะมันทำไมมันเกิดดับแม้แต่สิ่งที่เล็กมากก็เกิดดับเกิดดับ นะด้วยการสังเกตนี่แหละด้วยจิตนี่แหละก็เห็นมันเกิดดับมันก็หนีไม่พ้นไปจากกฎไตรลักษณ์ สัจธรรมความจริง นะไม่ว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งในอดีตทั้งในอนาคตมันเป็นเช่นนี้ทั้งนั้นเลย มันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยถามว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถพิสูจน์ นะหรือเปลี่ยนแปลงความจริงในอริยสัจสี่ได้หรือไม่เปลี่ยนไม่ได้ นะความจริงที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วเป็นความจริงสูงสุดเป็นปรมัตถสัจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะก็ต้องฝึกจิตอย่างเดียวให้รู้เห็น นะก็เสียดายนะถ้ายุคนี้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปไกลแต่คนนะจะหลงไหลในวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเราไม่ค้นหาความจริงในจิตใจตัวเองก็นับว่าเสียดายนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและศูนย์ช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับอย่างที่บอก การศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีดี แต่ให้ดีกว่านั้น ศึกษาเรื่องจิตใจตัวเอง นะรู้ ในจิตใจตัวเองดีกว่าฮะเพราะมันดับทุกข์ได้นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ